พวกมันหนีออกไปได้แล้ว
ตอนนี้ทุกคนเป็นพลเมืองของญี่ปุ่นแล้วยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคน
คุณเป็นคนเกาหลีเหมือนกับผมใช่ไหมลูกสาวผมที่มาด้วยกันชื่อลีโซฮีแต่ยังเด็กมาก
นี่พวกแกกำลังทำอะไร ตั้งแต่นี้ไปฉันคือหัวหน้าของพวกแก
ถ้าเราต้องการเงิน เราก็จำเป็นที่จะต้อง ขึ้นรถไปกองทัพเดี๋ยวนี้
คนกลุ่มหนึ่งถูกคุมตัวอยู่ที่เกาะฮาชิมะและต้องพาคุณยุนออกมาให้ได้
อย่าให้มีใคร รอดออกไปจากเกาะนี้ จะต้องไม่มีพยานเหลือรอดแม้แต่คนเดียว
ผมขอร้องล่ะ ช่วยพาโซฮีลูกสาวของผมออกไปด้วยเถอะ
เราต้องออกไป ทุกคนจะต้องรอด
เราจะได้กลับบ้านไหม
เราต้องได้กลับไป
ช่วงที่ทุกคนขึ้นบนเรือเราจะคอยคุ้มกันให้
ถึงจะรอดแค่เพียงคนเดียวก็ถือว่าทำสำเร็จ
พวกเราต้องกลับไป เกาหลีให้ได้
The Battleship Island 3 สิงหาคมนี้ณโรงภาพยนตร์